วิธีเก็บเงินให้อยู่ เป็นคนเก็บเงินยากก็เก็บเงินได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Money Trick สำหรับคนส่วนใหญ่เมื่อมีเงินอยู่ในมือแล้ว มักจะคิดกันไปว่าใช้ไปก่อนแล้วสิ้นเดือนเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ แต่รู้ตัวอีกทีพอเข้ากลางเดือนเงินก็แทบจะไม่เหลือกันแล้ว สุดท้ายก็ไม่ได้เก็บเลยสักบาท ยิ่งเป็นวัยทำงานที่จะต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ ทั้งค่าบ้าน ค่ารถ เงินที่จะต้องส่งให้กับทางบ้าน การจะมีเงินเหลือเก็บตอนสิ้นเดือนนั้นเป็นไปได้ยาก แต่ความเป็นจริงแล้วพฤติกรรมนี้สามารถปรับปรุงได้ง่ายๆ หากมีวิธีออมเงินดีๆ และใช้ได้ผลจริง โดยทำตามเทคนิคดังต่อไปนี้ 1. แบ่งเงินให้เป็นสัดส่วน วิธีออมเงินนี้เหมาะสำหรับผู้ที่อยากบริหารการเงินให้ดีในทุกๆด้าน ทั้งเงินเก็บ เงินที่ใช้ และหนี้สินต่างๆ อีกทั้งยังทำให้คุณเห็นภาพรวมของเงินด้วยว่าใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง โดยแบ่งเงินเป็นสัดส่วนหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว ให้แบ่งออกเป็น 4 ส่วน ดังนี้ 1. เงินสำหรับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน 60% 2. เงินสำหรับค่าใช้จ่ายเพื่อเพิ่มความสุขให้กับตัวเอง 20% 3. เงินสำหรับเก็บออม 10% 4. เงินเผื่อใช้จ่ายยามฉุกเฉิน 10% โดยสัดส่วนนี้จะทำให้คุณสามารถใช้เงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เป็นการฝืนตัวเองในการเก็บเงินเยอะจนเกินไป อีกทั้งยังมีการเผื่อไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉินอีกด้วย 2. ตั้งเป้าหมายในการเก็บเงิน บางทีที่คุณเก็บเงินไม่อยู่นั้น เพราะไม่รู้จะเก็บไปทำไม เก็บไปทำอะไร ฉะนั้นหากตั้งเป้าหมายว่าเราจะเก็บเงินไปเพื่ออะไร อาจจะช่วยสร้างความฮึกเหิมในการเก็บเงินก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น อยากมีเงินแสนตอนอายุ 25 ภายในสิ้นปีนี้ หรือจะต้องการเก็บเงินให้มากพอสำหรับไปเที่ยวต่างประเทศ หรืออาจจะเปิดกิจการสร้างธุรกิจส่วนตัว แรงจูงใจนี้จะช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ง่ายกว่าการที่เก็บเงินไปเรื่อยๆแบบไร้จุดหมาย 3. กำหนดจำนวนเงินที่ต้องใช้ ลองเปลี่ยนมาใช้วิธีออมเงินที่เรียบง่ายที่สุดนั่นก็คือ กำหนดเงินที่ใช้จ่ายในแต่ละวัน อย่างตอนเด็กๆ ที่คุณได้เงินไปใช้ในโรงเรียนวันละ 100 บาท แต่ก็มีเงินพอใช้สบายๆ คราวนี้ลองเปลี่ยนมาคำนวณเพื่อให้ใช้สำหรับปัจจุบันดูบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ใน 1 วันมีค่าอาหารเช้าและอาหารเย็นประมาณ 180 บาท ค่ารถไปกลับประมาณ 50 บาท เมื่อลองประมาณเผื่อค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้ว คุณอาจจะนำเงินออกมาใช้เพียงวันละ 300 บาท ไม่เกินกว่านี้ แนะนำว่าให้นำเงินรายวัน เก็บไว้เป็นซอง พอจะออกจากบ้านก็หยิบเงินถุงนั้นไปใช้เป็นการบังคับเราในการใช้จ่ายได้อย่างดีทีเดียว 4. เลือกเก็บแบงค์50 วิธีนี้เป็นที่นิยมและค่อนข้างได้ผล อีกทั้งยังไม่สร้างภาระการเงินมากมายนัก เพราะแบงค์50 มีโอกาสที่จะได้รับค่อนข้างน้อย แต่เมื่อผ่านไปนานๆเข้า คุณอาจจะเก็บได้หลักพันถึงหลักหมื่นบาท โดยไม่รู้ตัวเลยทีเดียว ซึ่งวิธีนี้ค่อนข้างโด่งดังในโลกออนไลน์ มีผู้ทดลองวิธีเก็บเงินเช่นนี้จำนวนมากแล้วได้ผล เป็นอีกวิธีออมเงินรูปแบบหนึ่งที่ค่อนข้างได้ผลดีเลยทีเดียว 5. บันทึกรายรับรายจ่าย วิธีออมเงินโดยการทำรายรับรายจ่าย จะทำให้เราเห็นว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละวันเป็นยังไงบ้าง ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเกินไปหรือเปล่า มีค่าใช้จ่ายส่วนไหนที่ไม่จำเป็นและสามารถปรับลดได้ ซึ่งตอนนี้มีแอปพลิเคชันในการจดรายรับรายจ่ายมากมาย ทั้งสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่า ตอนนี้คุณใช้จ่ายส่วนไหนเยอะที่สุด เงินออมของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีหรืออันตราย หลายท่านใช้วิธีนี้แล้วไม่เห็นผล เลยอยากแนะนำทริคง่ายๆ คือจดทุกครั้งที่ใช้จ่าย ช่วงแรกอาจจะยากแต่พยายามทำให้ครบ1สัปดาห์ และการจดบันทึกรายรับรายจ่ายจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ 6. เก็บก่อนใช้ ถ้าคิดว่าตัวเองไม่สามารถเหลือเงินเกินไว้เก็บตอนสิ้นเดือนได้ วิธีออมเงินวิธีแรกก็คือ หักดิบเก็บเงินก่อนใช้ไปเลย ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณมีเงินเดือนเข้ามาแล้ว ให้คำนวณค่าใช้จ่ายที่มี และประมาณเงินที่สามารถเก็บออมได้ในเดือนนั้น แยกเก็บออกไปต่างหากทันที โดยอาจจะโอนไปอีกบัญชีธนาคารอื่น หรือหยอดกระปุกออมสินเอาไว้ หรือถ้าคุณต้องการความสะดวก ปัจจุบันมีแอปพลิเคชันจากธนาคารที่สามารถตั้งค่าโอนเงินอัตโนมัติได้ทุกๆเดือน ถ้าคุณกั้นใจไม่ถอนเงินที่มีจากส่วนนั้นออกมาใช้ รับรองว่าคุณจะมีเงินเก็บในทุกๆเดือนอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับวิธีการเก็บเงินให้อยู่สำหรับคนที่เก็บเงินยาก ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบความรู้เกี่ยวกับด้านการเงินและการลงทุน หรือแรงบันดาลใจในการเก็บออมเงิน ฝากกดติดตามช่อง The Money Trick ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ